สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมดีเจคิวคิ้วสาหร่ายนะครับแล้ววันนี้ผมมาอยู่ที่นี่เลยตลาดนัดเลียบด่วนแต่วันนี้คิวไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าคิวมากับแขกรับเชิญสุดสวยและเขาไม่ใช่คนเขาเป็นกระสือน้องนิ้งชัญญารออยู่ในนี้แล้วไปดีกว่าครับไปเลยโอ้โห น้องนิ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห กำลังทานอะไรครับเนี่ย
โหเยอะมากนะคะ อันนี้คือ
มาแล้ววันนี้น้องนิ้งตอนนี้เพราะว่ามีผลงานภาพยนตร์อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้มากินกับคนเรามากินกับกระสือนะฮะภาคที่สองแล้วก็คือแสงกระสือสอง
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้เข้าโรงไปแล้ว
ก็เพิ่งไปโรดโชว์มาค่ะ
ฮะ
น้องๆก็น่ารักก็โอเค มีคนเข้ามาดูในโรงภาพยนตร์ก็จริงขอบคุณมากจริงๆนะคะที่เข้ามาดูมันในโรงภาพยนตร์ในเรื่องแสงกระสือสองนี่รับบทเป็นสาว
เออ
ก็คือลูกของพี่น้อย น้อยรับบทโดยพี่น้อยวงภู
อืม
พี่น้อยเนี่ยคือตัวละครโอบที่เล่นไว้ตอนภาคหนึ่งแล้วผ่านเรื่องราวมาสามสิบปีแล้ว แล้วเขาก็โตมาเป็นพี่น้อยวงภู
แต่ว่ามีลูกออกมาก็คือน้องนิ้ง
เป็นเราแล้วเราก็ได้เชื้อผ่านจากพ่อ คือมันเป็นเชื้อกลายพันธุ์แล้วอะจากพ่อที่ผ่านแม่แล้วลงมาสู่ลูก
อืมอืม อืม
คือเราเป็นเด็กสาวที่โตมากับการรู้ว่าตัวเองอะเป็นกระสือแล้วพยายาม
รู้อยู่แล้ว
รู้แบบ born to be กระสือเลย แล้วพยายามเรียนรู้การควบคุมมัน
เออ
แต่แต่แต่
เออ
มันก็มีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมมันได้ คืออยู่ดีสาวจะกลายเป็นกระสือที่ดุร้าย เวลาที่แบบมีอารมณ์อย่างเช่นโกรธโมโหหรือเสียใจเราก็จะไม่สามารถควบคุมสิ่งนี้ได้ มันออกมาได้แม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันก็ตาม
เฮ้ยเฮ้ยตัวละครที่คุณรับเล่นเนี่ยคุณก็ได้คู่กับเจเจ
เจเจเขาเป็นโรคค่ะโรคนี้ชื่อว่า albino มันเป็นโรคเกี่ยวกับคนที่เกิดมาแล้วยีนอะแตกต่างจากคนอื่น
เออ
คือเขาจะแบบผิวขาว
อืม เหมือนเม็ดสีอะไรพวกนี้
ใช่เม็ดสีแล้วทีเนี้ยเขาก็จะโดนแดดไม่ได้
นะ
เพราะว่าจะแบบไวต่อแสงมาก
เออ
คนหนึงที่ดูเป็นอสุรกาย แต่จริงเป็นมนุษย์กับคนหนึงที่ข้างนอกดูเป็นมนุษย์แต่จริงแล้วมีอสุรกาย
เออเออ
เป็นสองคนที่เข้าใจดีว่าความรู้สึกโดดเดี่ยว
เฮ้ย
ความรู้สึกแตกต่างมันเป็นยังไงทั้งคู่ก็เลยแบบหลงรักกัน
ฮะ เฮ้ย ผมชอบนะแล้วความรักข้ามสายพันธุ์ครั้งนี้ไม่รู้จะไปจบลงที่ตรงไหน
ก็ทุกคนก็ต้องไปชมกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คุณกระสือคุณจะกินมะเนี่ย
เอ้ย ของดิบชอบเลย
เฮ้ยนี่หมูพวง
ชอบเลยหมูพวง
เฮ้ยแล้วดูดิสิบบาท
หมดหนี้สิบบาท
พวงเดียวก็เกินพอแล้วพริกไทยดำทำไม
อืมเข้มข้น
อืมอร่อยอืม
อร่อยจริงอันนี้ลิงชอบมากเหมือนมาแหละที่แวะมาตลาดนัดเลียบทางด่วนนะคะ ก็มาลองชิมกันได้ร้านนี้
ฮะ หมูพวง
หมูพวง
พวงละสิบบาท
พวงละสิบบาท เนื่องจากน่ารักนะคะแล้วก็อยากจะมีเสื้อมามอบให้
ครับผม ฮะถ้าว่างไว้เชิญไปดูที่
แสงกระสือสองในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
เออ ขอบคุณนะครับ กระสือ ร้านต่อไปดีกว่านี่
ร้านสดง่ายตัวเนี้ย
ร้านนี้เลยครับน้องนิ้ง
ร้านอะไรคะ
ร้านหอยโข่งนึ่ง นี่คุณเคยเห็นไหม นี่เขาแกะออกมาแล้วแกะออกมาจากเปลือกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เคย แล้วเปลือกมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็หอยโข่งอ่ะ
หอยโข่งเป็นไงอ่ะ
อธิบายลำบากเลยเดี๋ยวพี่อินเสิร์ตรูปให้แล้วกันนะ <laughs>
ได้ นิ้งไม่กินหอยโข่ง
ลองชิมดูดิไม่เคยกินหรอเฮ้ยกระสือต้องกิน
นิ้งแพ้หอยโข่ง
แพ้ไง
แพ้หอยโข่ง
ซ้อมไม่เยอะดิจะได้ชนะ
นิ้งไม่อยากคุยกับพี่คิวแล้วค่ะ
เฮ้ยขอโทษ อ่าอ่าเอาขอชิมได้ไหมมันต้องมีน้ำจิ้มป่ะ
เป็นไงคะ
ก็อร่อยอยู่นะ
โอเควันนี้นะคะเราก็มีของมามอบให้
ครับ
เป็นเสื้อภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือเอง
ก็คือเอา
ก็
เอาเสื้อไปร้านเนี้ยเอาไว้ให้เรา
ก็มอบให้นะคะก็ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมไปดูในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ชอบ